สวัสดีครับเพื่อนช่างกลับมาพบกับการสาธิตการใช้งานเครื่องสแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเว็บไซต์ โอ บี ดี ดี ที ซี ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่องตัวใหม่นะครับเป็นยี่ห้อ Foxwell นะครับ ตัวนี้จะมาแทนเครื่องสีแดงนะครับที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับก็คือจะเป็นรุ่น เจ พี เจ็ดศูนย์หนึ่ง สีแดงนะครับที่ช่างทั่วประเทศทั้งหลายนะครับใช้กันจนคุ้นเคยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ขายดีที่สุดในสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันนี้รุ่นนั้นเลิกผลิตไปแล้วนะครับก็จะมีรุ่นใหม่เข้ามาแทนนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะทำเมนบอร์ดออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะทนทานกว่าตัวนั้นอยู่เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับ เรามาดูการใช้งานเครื่องของรุ่นนี้กันนะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมาเสียบ ที่ปลั๊ก Service โอ บี ดี ใต้พวงมาลัยนะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ก็จะเจอ Diagnostic นะครับตัวนี้ก็คือการวินิจฉัยเครื่องยนต์นั่นเองนะครับตัวแรกนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น System Setup นะครับก็คือการ Setup หน้าจอนั่นเองนะครับ Setup ที่ตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เราลองเข้าไปดู Setup ตัวนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นภาษานะครับ ลองเข้าไปดูภาษานะครับ เห็นไหมมีภาษาอังกฤษนะครับจีนพวกนี้นะครับญี่ปุ่นภาษาไทยเราไม่มีนะครับไม่ต้องไป setup อะไรมันนะครับ กด back กลับนะครับความสว่างหน้าจอนะครับพวกนี้นะครับอ่านี่ฮะเราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ อ่าให้ สว่างก็กดลูกศรทางขวานะครับให้มืดลงหน่อยก็กดทางซ้ายนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปปรับแต่งมันนะครับพวกมาตรวัดต่างๆนะครับการตั้งปิดอัตโนมัติอันนี้กลับไปที่ค่า default ของมันนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นการ setup ต่างๆนะครับ เรา back กลับนะครับลองมาดูที่ Tool Information นะครับ ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ ลองเข้าไปดู ตัวนี้ก็จะเป็น Serial Number ของเครื่องรุ่นนี้นะครับเวอร์ชันของเครื่องตัวนี้นะครับ นะฮะ อันนี้แล้วก็ back กลับ นะครับ กลับขึ้นไปที่การวินิจฉัยเครื่องยนต์ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไปดูซิว่ามีอะไรใหม่กว่า เจ พี เจ็ดศูนย์หนึ่ง บ้างนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ตัวแรกจะเป็น โอ บี ดี ทู ทับ อี โอ บี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นการสแกนในฟังก์ชันของ โอ บี ดี ทู นะครับ ซึ่งจะรองรับ รถรุ่นใหม่ๆที่เป็น แคนบัสนะครับ ได้ทั้งรถ เบนซินดีเซลนะครับ ตัวที่เป็น แคนบัส ตัวนี้นะครับ ยกเว้นตัว Vigo นะฮะที่สแกนไม่ได้นะครับพวก ดี โฟร์ ดี พวกนี้นะครับสแกนฟังก์ชันนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากรุ่นที่เป็น เจ พี เจ็ดศูนย์หนึ่ง อยู่ก็คือ มันจะแยกโหมดรถนะครับ โซนรถให้เรานะครับ อย่างเช่น ตัวนี้จะเป็นโซนของรถเอเชียนะครับ รถบ้านเรานะฮะ รถยุโรปนะครับ รถอเมริกานะครับ อันนี้ก็จะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Review Data นะครับ หมายความว่าดู Data ที่เราบันทึกข้อมูลไว้นั่นเองนะครับ เราสามารถจะบันทึก ไว้ในเครื่องก็ได้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะ อลองขึ้นไปดูที่รถเอเชียบ้านเรานะครับ มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ลองเข้าไปดู นะฮะ ก็จะมี Honda Hyundai Kia นะครับ Mazda นะฮะ Mitsubishi นะครับ มินิสสันนะครับ Toyota นะครับ อันนี้คือรถเอเชียบ้านเรานะฮะ ที่เราสามารถจะเข้าไปดูได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูโซนอื่นบ้างนะครับ ไปดูฝั่งทาง ยุโรปบ้างนะครับ นี่รถยุโรปนะฮะ เบนซ์นะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ สแกนได้นะครับ สีตองครับ Fiat Opel นะครับ นะครับ Peugeot นะฮะ Renault นะครับ Volvo นะครับ Volkswagen และ Audi นะฮะ ใช้ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องรุ่นนี้รองรับด้วยนะครับ แต่จะรองรับในโหมดของเครื่องยนต์ซะส่วนใหญ่นะครับ นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะ เรา back กลับมา ลองมาดูรถฝั่งฝั่งของ สหรัฐอเมริกาบ้างนะครับ ยู เอส เอ นะครับ Chrysler นะครับ Ford นะครับ จี เอ็ม นะฮะ ครับ นี่คือรถทางฝั่งอเมริกานะฮะ ตัวนี้ลองเข้ามาดูที่ รีวิว Data นะครับ ไม่มีรีวิวนะครับ เพราะเรายังไม่ได้บันทึกอะไรไว้นะฮะ back กลับนะครับ ทีนี้ลองเข้าไปเช็ครถฝั่งเอเชียนะครับ ตอนนี้ผมเสียบ โตโยต้าวีโก้ไว้นะครับ ปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ นะครับ หรือปี สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ อลองเข้าไปดูที่ Toyota นะฮะ นะครับ เข้า Toyota เห็นไหมฮะ เร็วนะฮะ เครื่องรุ่นนี้ค่อนข้างจะทำงานได้เร็วมากนะครับ ซี พี ยู ประมวลผลได้เร็วมากนะครับ อ พอเราเข้ามาที่ Toyota นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ฟังก์ชันให้เราเลือกด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Engine หมายความว่าเราจะเช็คเครื่องยนต์นะครับ ตัวที่สองเป็น เอ ที หมายความว่าเราจะเช็คเกียร์ออโต้ไหมนะครับ ตัวที่สามนะครับเป็น เอ บี เอส นะครับ มันจะถามว่าเราจะเช็ค เอ บี เอส ไหมนะครับ ตัวที่สี่นะครับเป็น Airbag นะครับ นะครับ ก็คือเราสแกนถุงลมได้นั่นเองนะฮะ อลองเข้าไปที่ Engine ก่อนเลยนะครับ นะฮะ เครื่องก็จะเข้าไปหา Engine นะครับ เห็นไหมฮะ เร็วมากนะครับ เครื่องรุ่นนี้ค่อนข้างจะทำงานได้ค่อนข้างเสถียรนะฮะ ตัวแรกนะครับ read code นะครับ เป็นการอ่านโค้ด นะครับ ข้อบกพร่องของรถยนต์นะครับ ตัวที่สองกดเลื่อนลงมาก็จะเป็นการเคลียร์โค้ดนะครับ แต่ว่าเราต้องซ่อมก่อนนะครับ อันนี้ห้ามลบทิ้งเลยนะครับ เวลาเจอโค้ดรถยนต์นะครับ ต้องทำการขึ้นไปอ่านก่อนนะครับ ว่ามันเป็นโค้ดมันเป็นปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ลองเข้าไปดูนะครับ read code นะครับ พอเข้าไปที่ read code นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง หัวข้อให้เราเลือกนะครับ ตัวแรก present code นะครับ นะฮะแปลว่าโค้ดที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นการสแกนโค้ด นะฮะปัจจุบันนะครับ present นะครับ ตัวที่สองอ่า part code นะครับ เป็นการใส่โค้ดลงไปนะฮะใส่โค้ดลงไปใน part code นะครับ เพื่อจะรู้เพื่อที่เราอยากจะรู้ว่าโค้ดที่เรารู้นั้นเป็นโค้ดอะไรนะ part code อย่างเช่นนะครับ อย่างตัวนี้นะฮะ พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ manifold absolute นี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็คือ part code นะครับ นะฮะตัวนี้เราก็ back กลับ นะครับ present code เรามาดู present code นะครับว่า ตัวนี้มันเป็นโค้ดอะไรกันแน่นะครับ present code นะฮะโค้ดที่ไฟโชว์มีโค้ดจริงอยู่หรือเปล่านะครับ ลองเข้าไปดู นะครับ ก็คือโค้ดตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับ present code นะครับ โค้ดที่เกิดขึ้นนะฮะ มีปัญหาอยู่ พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับ มองมาที่ด้านขวานะฮะ จะเห็นว่ามีอยู่หนึ่งทับสองเห็นไหมครับหนึ่งทับสองนะฮะ นั่นหมายความว่ารถคันนี้มีอยู่ สอง ปัญหานะครับ ลองเลื่อนไปดูปัญหาที่สองนะครับ เลื่อนลูกศรทางด้านขวามือนะครับ นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ครับ ไปดูปัญหาที่สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม ก็คือ in tank air temperature นะครับ ก็คือตัววัดอุณหภูมิอากาศนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ย้อนกลับมานะครับ นี่คือปัญหาที่สองนะฮะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้มีอยู่ สอง ปัญหานะครับ นะฮะ มีอยู่ สอง ปัญหา ช่างก็ทำการซ่อมนะครับ ตามวิธีของช่างไปนะครับ อ่า อย่างปัญหาแรกตัวนี้ มันบอกว่าเป็น พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ก็คือ manifold absolute pressure นะครับ อ่า ทับ barometric นะครับ pressure sensor high นะครับ input นะครับ อ่า นั่นหมายความว่า อ่า manifold absolute pressure ก็คือ แมป นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นชื่อเต็มๆของมันนะฮะ manifold ก็คือ M ตัวแรกนะครับ absolute ก็คือตัว A นะครับ absolute นะครับ คือค่าคงที่ pressure ก็คือแรงดัน ก็คือ แมป sensor นะครับ ทับด้วย barometric pressure นะครับ circuit นั่นหมายความว่า ตัววัดตัวนี้นะครับ มีอยู่ สอง ค่าด้วยกัน นะครับ ก็คือวัดทั้งค่าแรงดันภายในห้องประจุ ไอ ดี แล้วก็เทียบกับความกดอากาศของพื้นโลกนั่นเองนะครับ barometric barometric นะครับ คือความกดอากาศของพื้นโลกนะฮะ เราก็ทำการซ่อมตามวิธีของช่างไปนะครับ นะฮะ ถ้าเจอโค้ดตัวนี้ก็คือปัญหาที่เจอที่ช่างเจอก็คือรถจะอืดนะฮะเหยียบไม่ออกนะครับ เหยียบได้ไม่เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ นะฮะรถจะมีอาการแบบนั้นนะครับโค้ดนี้นะฮะ อันนี้เราก็เลื่อนกลับออกมานะครับ ถ้าเราซ่อมเสร็จแล้วก็ back กลับออกมานะครับ เรามาทำการเคลียร์โค้ดนะครับ นะครับ เลื่อนลงมานะครับ เคลียร์โค้ดนะครับ ก็ กดโอเคแล้วครับ นะฮะ มันเตือนเรานะครับ มันบอกว่า ignition on and engine stop นะครับ ให้หยุดเครื่องยนต์นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ก็จะดับเครื่องก่อนนะครับ ดับเครื่องแล้วนะฮะ เปิดสวิตช์ on นะฮะ ดับเครื่องแล้วก็เปิดสวิตช์ on ไว้นะครับ ก็กดเยียดเลยครับ ยืนยันนะครับ มันถามเราอีกครั้งนะครับว่าต้องการจะลบออกชัวร์หรือเปล่านะครับ ค่า Feed Frame Data ที่มันบันทึกไว้ก็จะหายไปด้วยนะ คุณต้องการอย่างนั้นไหมนะครับ เราก็โอเคเลยครับ ให้มันลบไปเลย นะครับ มันบอกว่า clear code command send นะครับ สั่งคำสั่งลบไปแล้วนะครับ ฟังก์ชันลบเรียบร้อยแล้ว กดโอเคครับ ยืนยันนะครับ มันจะกลับมาหน้าหลัก ตรงนี้ตรงอ่านโค้ดลบโค้ดเนี่ยนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปอ่านดูนะครับ มันยอมให้เราลบไหมนะครับ หรือมันไม่ยอมให้เราลบ นะครับ กดโอเคนะครับ เข้าไปอ่านที่ Present Code System Part No Fault Code นะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ ไม่มีโค้ดปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ได้ลบออกไปจาก ข้อมูลของกล่องเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ลองสตาร์ทเครื่องได้ นะครับนะตัวนี้นะครับสตาร์ทได้เลยนะฮะไม่ต้องถอดปลั๊กก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะก็สตาร์ทแล้วนะฮะ ครับทีนี้ผมก็จะ back กลับ นะฮะ back กลับไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เรา อ่านหมวดของเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้ลองมาดูที่เกียร์ออโต้นะครับ รถรุ่นนี้ไม่มีเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้นะฮะลองเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะอ่านได้ไหมนะครับ สมมุตินะฮะลองเข้าไปดู นะครับ แต่ตัวนี้มันอ่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่มีเกียร์ออโต้เห็นไหมฮะ ถ้าอ่านไม่ได้ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราอ่านไม่ได้นะครับ มันไม่มีกล่องคุมเกียร์ออโต้นั่นเองนะฮะ แต่มีฟังก์ชันให้เราสแกนนะครับ ก็ใช้สำหรับรถที่เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เอ บี เอส นะครับ มาดู เอ บี เอส รถคันนี้มี เอ บี เอส นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น G นะฮะ เป็นรุ่นท็อปนะครับ มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ ลองเข้าไปดู เอ บี เอส นะครับ ของ Vigo นะฮะ ปี สองพันห้า นะครับ อ่า ตัวนี้ถือว่าอ่านได้นะครับ ถ้าอย่างนี้นะฮะ ตัวแรกก็คือ read code นะครับ ก็คืออ่านโค้ด ลองเข้าไปอ่านดู ไม่มีปัญหาในระบบ เอ บี เอส นะครับ System Part No Fault Code นะครับ นะฮะ back กลับ นะครับ back กลับออกมาอีกรอบ มาดูที่ Airbag นะครับ อ่า Airbag รถรุ่นนี้มี Airbag ด้วยนะครับ เป็นตัว G นะฮะ ครับ ลองเข้าไปอ่านถุงลมนิรภัยนะฮะ อ่า อ่านโค้ดดูนะครับ ตัวแรก read code แปลว่าอ่านโค้ดนะครับ อ่า ลองอ่านโค้ด อ่า อ่านตัวโค้ด present code ก็คือโค้ดที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวบนสุด system part no fault code นะครับ ก็ไม่มีโค้ดเหมือนเดิมนะฮะ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ เอ บี เอส และ Airbag นะครับ ไม่มีปัญหา แต่เครื่องยนต์เจออยู่ สอง โค้ดนะครับ สำหรับ Vigo รุ่นนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถฝั่งเอเชียบ้านเรา นะครับ คร่าวๆก็มีเท่านี้ครับเพื่อนช่างนะครับ รุ่นนี้ทนทานนะฮะ สะดวกนะครับ กระทัดรัดนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะ นะครับ ใช้งานได้คล่องตัวนะครับ นี่ฮะ เครื่องไม่ใหญ่นะครับ เราสามารถที่จะพกพาติดรถไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเองนะครับ ผู้ใช้รถนะฮะ อู่ซ่อมสีตัวถังนะครับ ร้านไดนาโมนะครับ ร้านทำยางช่วงล่างนะครับ มีติดอู่ไว้บริการลูกค้านะครับ ตัวนี้ใช้งานได้สะดวกทนทานแล้วก็รองรับรถ เกือบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ เครื่อง Foxwell ตัวนี้นะครับ หรือ เราจะเรียกชื่อมันว่า New JP เจ็ดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ ตัวสีเหลืองตัวนี้นะฮะ ก็เป็นตัวที่ทำตลาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ในตลาดบ้านเรานะ เพราะว่ามันราคาไม่แพงมาก แล้วก็รองรับรถได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน ขึ้นมาเนี่ยใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับ ใช้ปลั๊กแบบเดียวนะฮะ นะฮะ เสียบใต้พวงมาลัยกับรถยนต์นะครับ ได้เกือบทุกรุ่นนะฮะ ทั้งรถเก๋งเบนซินดีเซลนะฮะ รองรับทั้งหมด นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการสาธิตการใช้เครื่อง New JP เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ